ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วิโรจน์ลั่นก้าวไกลไม่เคยสนใจทักษิณยันไม่มีเกี้ยเซียะย้ำต้องไม่เลือกปฏิบัติก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่า <coughs> วันนี้ อย่าไปยุ่งกับทักษิณเลยนะครับอย่าเอาทักษิณไอ้นี่เลยนะครับปล่อยทักษิณไปเถอะนะครับเพราะท่านก็มีคุณประโยชน์ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องของคุณทักษิณมันคือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการยุติธรรมไม่ได้เกี่ยวกับตัวของคุณทักษิณนะครับตัวของคุณทักษิณเนี่ยว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายนะครับเมื่อคุณทักษิณนะครับได้กลับเข้ามารับโทษแล้วนะครับศาลตัดสินว่าลงโทษมีความผิดจริงลงโทษทั้งหมดแปดปีหลังจากนั้นคุณทักษิณก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองในการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระเมตตากรุณานะครับลดโทษให้คุณทักษิณจากแปดปีเหลือเพียงหนึ่งปีคุณทักษิณก็เข้าสู่ขบวนการ ที่ทำนะครับแต่ขบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมไม่ใช่ตัวทักษิณวันนี้ต้องแยกให้ออกแต่คุณทักษิณอยู่ในขบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นในการพูดในการคุยในการออกมาตั้งข้อสังเกตออกมาตั้งคำถามเนี่ยไม่ใช่ตั้งคำถามถึงตัวคุณทักษิณนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เราเลิกเอาตัวบุคคลเนี่ยนะครับมาเป็นคู่ขัดแย้งนะครับว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เชิดชูได้แล้วแต่เราต้องดูที่ขบวนการเพราะถามว่าวันนี้ตัวคุณทักษิณเอง ครับสมมตินะครับว่าถ้าคุณทักษิณเองมีการทำนะครับที่เป็นสองมาตรฐานอะไรที่เราพูดกันเนี่ยถามว่าถ้าเป็นตัวคุณทักษิณทำคนเดียวทำได้ไหมไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกเจ้าหน้าที่ไม่ทำหรือทุกอย่างไม่ทำคุณทักษิณไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวคุณทักษิณก็คือตัวคุณทักษิณระบบก็คือระบบหน่วยงานราชการก็คือหน่วยงานราชการวันนี้ที่เราจะพูดกันคือระบบและขบวนการยุติธรรมนะครับที่ทำให้คุณทักษิณนะครับได้อภิสิทธิ์อันนี้หรือเปล่านะครับหรือขบวนการยุติธรรมที่คุณทักษิณได้ทั้งหมดเนี่ยมันคือขบวนการยุติธรรมปกติถ้าเป็นขบวนการยุติธรรมปกตินะครับคนอื่นๆก็ต้องได้รับสิทธิ์เหมือนกับคุณทักษิณด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ได้เรื่องของตัวคุณทักษิณแต่มันเป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมระบบหรือขบวนการยุติธรรมต่างหากต้องทำความเข้าใจแยกตรงนี้ด้วยนะครับว่าวันนี้คุณทักษิณก็เข้าสู่ขบวนการไปตามกฎหมายไปว่ากันไปแต่ขบวนการนั้นมันผิดกฎหมายหรือเปล่ามันทุจริตหรือเปล่ามันคอร์รัปชันหรือเปล่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าเรากำลังพูดถึงประเด็นนี้กันอยู่นะครับวิโรจน์ลั่นก้าวไกลอ่ะไม่เคยสนใจทักษิณยันไม่มีเกี้ยเซียย้ำต้องไม่เลือกปฏิบัติ วิโรจน์ลั่นก้าวไกลไม่เคยสนใจทักษิณมุ่งแก้ปัญหาโครงสร้างยันไม่มีเกี้ยเซียโยนถามราชทัณฑ์เดินตลาดเชียงใหม่พบชาวบ้านทำได้หรือไม่เมื่อวันที่สิบมีนาคมสองห้าเจ็ดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กรณีฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ ตามมาตราหนึ่งห้าสองว่ามีเรื่องให้อภิปรายหลายประเด็นโดยจะเป็นการทวงสัญญารัฐบาลว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้นะครับแถลงนโยบายไว้นะครับโดยจะมีการทวงสัญญารัฐบาลว่าจะทำหรือไม่ทำตามที่ได้แถลงนโยบายเอาไว้มีความคืบหน้าไปถึงไหนรวมถึงสิ่งที่ทำมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนซึ่งจะเป็นลักษณะของการเสนอแนะว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำและไม่ควรทำคืออะไร นอกจากนี้ยังมีปัญหาสังคมที่ส่งผลกระทบถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งเรื่องของมาเฟียข้ามชาติอิทธิพลท้องถิ่นรวมถึงการเรียกรับผลประโยชน์จากข้าราชการบางกลุ่มกลุ่มสีเทากลุ่มคอลเซ็นเตอร์ไปจนถึงปัญหายาเสพติดการใช้อำนาจรัฐที่ไม่มีหลักนิติธรรมระบบสองมาตรฐานเมื่อถามว่านะ เมื่อถามว่ามองเรื่องของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่อย่างไรนายวิโรจน์กล่าวว่าเป็นเรื่องของนายทักษิณพวกเราไม่เคยสนใจประเด็นของนายทักษิณเลยแต่สนใจเรื่องเนื้อหาสาระและสิ่งที่นายทักษิณได้รับว่าเป็นสิทธิพิเศษหรือไม่หรือคนอื่นมีเงื่อนไขคล้ายๆกับนายทักษิณพึงจะได้รับด้วยถ้าเป็นเรื่องสิทธิพื้นฐานเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร ก็อย่างที่บอกนะครับหลายๆคนมองว่าเอ๊ะทักษิณมาเนี่ยนะครับมาที่บ้านนะครับที่เชียงใหม่หรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยสำหรับผมนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติในเมื่อคุณทักษิณได้รับการพักโทษได้รับการพักโทษเงื่อนไขในการพักโทษเนี่ยนะครับจะถูกจะผิดก็ว่ากันไปแต่คุณทักษิณได้รับการพักโทษอยู่เพราะฉะนั้นคุณทักษิณเองก็มีสิทธิ์ที่จะมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมบรรพบุรุษมากราบไหว้บรรพบุรุษอยากกลับมาบ้านตัวเองอันนี้มันก็คือเป็นเรื่องปกติและก็ขออนุญาตตามกฎหมายก็แค่นั้นเองครับคุณทักษิณสามารถทำได้แต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้สิ่งที่คุณทักษิณทำแล้วเจ้าหน้าที่อนุญาตเนี่ยนะครับสองมาตรฐานหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าขบวนการตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ที่ตัวคุณทักษิณเอง ตามสบายเลยครับคุณทักษิณจะมาเดินตลาดจะมาไปไหนจะไปอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยก็บอกแล้วไงครับว่า ถ้าขบวนการยุติธรรมมันเกิดปัญหามันต้องไปจัดการที่ตัวขบวนการยุติธรรมครับ นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าส่วนจะเป็นโมเดลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาด้วยหรือไม่นั้นคงต้องติดตามดูแต่ตนคิดว่าสังคมไทยบาดเจ็บจากการเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเป็นเงื่อนไขในความขัดแย้งมากพอแล้วตนคิดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแต่อยู่ที่ตัวโครงสร้างถูกต้องครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแต่มันอยู่ที่ตัวโครงสร้างต่างหากวันนี้เราทำกำลังทำโครงสร้างให้มันบิดเบี้ยวทำโครงสร้างให้มันผิดเพี้ยนหรือเปล่าและนะครับตัวบุคคลมันแค่เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ทำให้โครงสร้างบิดเบี้ยวทำให้นะระบบบิดเบี้ยวหรือเปล่านะครับ ขอให้สบายใจว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยมีความคิดที่จะหยิบยกเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งในหมู่ของประชาชนและใช้วิธีการเช่นนั้นทำให้สังคมกลับมาแตกแยกอีกแต่เราจะมุ่งแก้ไขที่โครงสร้างวิพากษ์วิจารณ์และแก้ไขเนื้อหาสาระเป็นหลักดังนั้นยืนยันว่าทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์และนายทักษิณไม่ได้อยู่ในสารบบความคิดของพรรคก้าวไกลแต่เราให้ความสนใจใส่ใจกับสิ่งที่นายทักษิณได้รับถ้าเกิดได้รับบุคคลอื่นที่อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันก็ควรจะได้รับด้วยนายวิโรจน์กล่าว นายวิโรจน์กล่าวว่านายทักษิณควรได้รับความยุติธรรมไม่ใช่ได้รับอภิสิทธิ์ส่วนที่มีคนมองว่าเกี้ยเสียกันนั้นถ้าดูบทบาทตนก็คิดว่าไม่ได้เกี้ยเสียยิ่งจัดหนักจัดเต็มเมื่อถามว่าการไปเชียงใหม่ของนายทักษิณครั้งนี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะไปตลาดพบประชาชนด้วยจะเหมาะสมหรือไม่นายวิโรจน์กล่าวว่าต้องย้อนถามกรมราชทัณฑ์ว่าทำได้หรือไม่ก้าวไกลคงไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่หากนำโมเดลของทักษิณมาใช้กับนักโทษคนอื่นนายวิโรจน์กล่าวว่าเห็นด้วยเพราะเป็นสิทธิ์ตามมาตรฐานนักโทษคนอื่นก็ควรได้รับสิทธินั้นเป็นเรื่องง่ายมากในยุคที่ทักษิณถูกขับไล่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จำได้หรือไม่ว่าคนเสื้อแดงนะครับต่อสู้ในบริบทไหน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่านะครับทั้งนี้เราไม่ควรเลือกปฏิบัติ ซึ่งตนคิดว่าทุกวันนี้การต่อสู้นั้นก็ยังอยู่คำว่าสองมาตรฐานก็ยังหลอนตนอยู่ซึ่งประเทศไทยต้องการมาตรฐานเดียวนะครับอันนี้เป็นคำพูดของคุณวิโรจน์เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณวิโรจน์ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทักษิณเองกลับมาที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วจะมาเดินจังหวัดเช่นอยู่ที่อำเภอสันกำแพงไปเดินที่ถนนคนเดินสันกำแพงในวันเสาร์อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติถ้ามาตรงกับวันเสาร์นะนะครับก็สามารถก็ไปเดินได้ปกตินะครับก็ถือว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับได้รับอนุญาตในการพักโทษอยู่และก็ต้องขออนุญาตในการเดินทางเพราะฉะนั้นวันนี้จะให้เดินทางมาแล้วอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนนะครับก็ต้องได้รับคำสั่งจากกรมราชทัณฑ์มาแต่ถ้ากรมราชทัณฑ์บอกว่าสามารถไปพบปะไปนี้และการที่คุณทักษิณสมมตินะครับคุณทักษิณเนี่ยมาถึงเชียงใหม่แล้วมีการออกมาเดินตลาดมาอะไรก็แล้วแต่แล้วมีประชาชน ที่ชื่นชมและรักคุณทักษิณนะครับ เข้าไปถ่ายรูปทำความรู้จักอะไรผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมบอกว่าแยกระหว่างบุคคลนะครับกับขบวนการหรือโครงสร้างออกจากกันนะครับตัวบุคคลนี่คือคุณทักษิณแต่โครงสร้างที่มันทำให้มันบิดเบี้ยวเนี่ยมันคือโครงสร้างเราต้องมาพูดถึงประเด็นนี้พูดถึงหลักนี้เพื่อเราจัดการที่โครงสร้างอย่างที่บอกว่าถ้ายกแค่บุคคลเอามาเป็นประเด็นสุดท้ายก็มาทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับผมผมบอกแล้วว่า ผมวิพากษ์วิจารณ์ตามสถานการณ์บางคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมอ่ะเอ๊ะวันนั้นพูดอย่างนี้วันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผมผมวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในมุมมองของผมในสไตล์ของผมและผมวิพากษ์วิจารณ์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนั้นสถานการณ์นั้นเกิดขึ้น ผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์นั้น ตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ตรงนี้ อนาคตสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไป ผมก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าผมไม่ใช่นักข่าว ผมไม่ใช่สื่อ แต่ผมทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับข่าวที่ลง ข้อมูลข่าวที่ลง เอาข่าวมาวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของตัวเอง ตามสไตล์ของตัวเอง เอามาวิเคราะห์ในมุมของสไตล์ของตัวเอง หรือไอ้นี่ของตัวเอง ง่ายๆ คือผม spoil ข่าวนั่นแหละ และการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ผม ผมไม่ได้ย้ำถึงข้อเท็จจริง ไม่ได้บอกนะครับ ยืนยันนะครับข้อเท็จจริง แต่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของผม เป็นการวิเคราะห์ในมุมของผม เป็นการวิเคราะห์ในสไตล์ผม เพราะฉะนั้นอย่าเรียกร้องให้ผมเป็นกลาง เพราะผมไม่ได้เป็นกลางนะครับ และนะครับจะบอกว่าผมนะครับวิเคราะห์ออกมาเข้าข้างคนนั้น เข้าข้างคนนี้ เข้าข้าง อันนี้เป็นเรื่องของคุณ แต่ผมอยู่ข้างตัวผมเอง ผมใช้วิพากษ์วิจารณ์ตามความคิดผม แนวคิดผม และทุกอย่างออกมาจากผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยู่ข้างตัวผมเอง แต่ไอ้ตัวที่ผมอยู่ข้างยืนอยู่ข้างเนี่ย แล้วมันจะไปตรงไปเข้ากับใคร อันนี้ผมไม่รู้ แต่จุดยืนของผมเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผมเพียงแค่สะท้อนออกมา ทุกคนต้องไปฟังและพิจารณาเอาเอง ผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริง และผมไม่ต้องการให้ใครมาเชื่อผม แต่ผมต้องการให้ทุกคนแค่ได้ฉุกคิดในมุมที่ผมพูดและวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้นเอง มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ